สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องของความพยายามที่จะแก้ไข รัฐธรรมนูญนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่า เทพมนตรียกคำปรารภในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค้านการตั้งสสรยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ เนื้อหาใจความนะครับนายเทพมนตรีลิมปพยอมซึ่งเป็นนักเทววิทยาแล้วก็เป็นนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์นะครับ เทพมนตรีบอกว่าอย่างนี้ครับ การแก้ไข รัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าจะทำก็ควรจะทำเพียงแค่บางมาตราเท่านั้นนะครับ ให้คิดถึงคำปรารภที่เขียนเอาไว้ตอนต้นในรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็แล้วกันนะครับ คำปรารภเนี่ยเขาบอกว่า ได้มีการกำหนดกลไกเพื่อจัดระเบียบและสร้างความเข้มแข็งแก่การปกครองประเทศขึ้นใหม่ ด้วยการจัดโครงสร้างของหน้าที่และอำนาจขององค์กรต่างๆตามรัฐธรรมนูญและสัมพันธภาพระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารให้เหมาะสม การให้สถาบันศาลและองค์กรอิสระอื่นซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสุจริตเที่ยงธรรมและมีส่วนในการป้องกันหรือแก้ไขวิกฤตของประเทศตามความจำเป็นและความเหมาะสม การรับรองป้องกันและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยให้ชัดเจนและครอบคลุมอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น โดยถือว่าการมีสิทธิเสรีภาพเนี่ยเป็นหลักการจำกัดตัดสิทธิเสรีภาพเป็นข้อยกเว้น แต่การใช้สิทธิเสรีภาพดังกล่าวต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เพื่อคุ้มครองส่วนรวมนะครับ การกำหนดให้รัฐมีหน้าที่ต่อประชาชนเช่นเดียวกับการให้ประชาชนมีหน้าที่ต่อรัฐการวางกลไกป้องกันตรวจสอบและขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบที่เข้มงวดเด็ดขาดเพื่อไม่ให้ผู้บริหารที่ปราศจากคุณธรรม จริยธรรมและธรรมาภิบาลเนี่ยเข้ามามีอำนาจในการปกครองบ้านเมือง หรือใช้อำนาจตามอำเภอใจ และการกำหนดมาตรการป้องกันและบริหารจัดการวิกฤตการณ์ของประเทศให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตลอดจนได้มีการกำหนดกลไกอื่นๆตามแนวทางที่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ระบุเอาไว้ เพื่อใช้เป็นกรอบในการพัฒนาประเทศตามแนวนโยบายแห่งรัฐและยุทธศาสตร์ชาติซึ่ง ผู้เข้ามาบริหารประเทศแต่ละคณะจะได้กำหนดนโยบายและวิธีการดำเนินการที่เหมาะสมต่อไป ทั้งยังสร้างกลไกในการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆที่สำคัญสำคัญและก็จำเป็นอย่างร่วมมือร่วมใจกันรวมตลอดทั้งการลดเงื่อนไขความขัดแย้งเพื่อให้ประเทศมีความสงบสุขบนพื้นฐานของความรักความสามัคคีและความปลองดอง การจะดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ให้ลุล่วงไปได้เนี่ย จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประชาชนทุกภาคส่วนกับหน่วยงานทั้งหลายของรัฐ ตามแนวทางประชารัฐภายใต้กฎเกณฑ์ตามหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และประเพณีการปกครองที่เหมาะสมกับสถานการณ์และลักษณะสังคมไทย หลักความสุจริตหลักสิทธิมนุษยชนและหลักธรรมาภิบาลอันจะทำให้สามารถขับเคลื่อนประเทศให้พัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนจนเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ทั้งในทางการเมืองทางการปกครองทางเศรษฐกิจและทางสังคมตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะสนับสนุนให้นักการเมืองเนี่ยเข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของตนเอง และการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พยายามจะให้มีขึ้นเนี่ยไม่ได้แก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนเลยนะครับ ถ้าเกิดจะให้มีความเจริญก้าวหน้าต้องไปแก้ไขที่ตัวนักการเมืองครับไม่ใช่รัฐธรรมนูญเพราะว่าปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากตัวนักการเมืองเท่านั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะปลองดองกันสักกี่ครั้งก็ตามเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติของสังคมมนุษย์นั่นแหละครับต่อมริษยาต่อมแสวงหาอำนาจและผลประโยชน์มันคือรากฐานสำคัญที่จะนำพาไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยจึงไม่จำเป็นจะต้องไปแก้ไขทั้งฉบับถ้าจะแก้ก็แก้แค่บางมาตราเพื่อประหยัดงบประมาณซึ่งมีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยนะครับการตั้งสสรจะนำมาสู่การยกร่างเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นแหละครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคือต้องการจะวางรากฐานคะแนนเสียงในหมู่ประชาชนแล้วก็พวกพ้องของนักการเมือง อำนาจทั้งสามส่วนที่บริหารราชการแผ่นดินแท้ที่จริงแล้วคืออำนาจที่มีมาแต่เดิมของพระมหากษัตริย์นะครับ และทุกวันนี้อำนาจนั้นเนี่ยก็ถูกนักการเมืองใช้ซะเป็นส่วนใหญ่การแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ จึงเป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองงบประมาณแล้วก็เวลาซึ่งยังไม่เหมาะสมกับการกับยุคสมัยแต่อย่างใดนะครับ